สอนลูกให้รู้จักขออย่างมีมารยาทดีกว่าพูดห้วนจนไม่มีใครอยากทำให้ ลองเช็คตัวเองว่าเป็นแบบนี้ไหมคะคุณแม่ เวลาลูกบอกว่าหิวจัง เราก็รีบทำตัวเป็นหุ่นยนต์ยกน้ำยกขนมมาให้ลูก ลูกขอไม่ใช่เรื่องผิด แล้วก็การที่เราเนี่ยดูแลลูกก็ไม่ใช่เรื่องผิดเช่นกัน แต่การที่เวลาลูกพูดห้วนๆแล้วเรารีบไปทำอะไรให้ อาจจะทำให้ลูกติดนิสัยนี้ได้ แล้วเวลาเขาไปพูดกับคนอื่นๆ เอาไปใช้กับเพื่อน เอาไปใช้กับที่โรงเรียนทำเหมือนว่าคนอื่นเป็นคนรับใช้พูดห้วนๆพูดสั่งตลอด อาจจะทำให้คนเนี่ยไม่ชอบเขาได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณแม่ลองสอนแบบนี้นะคะ แม่หนูหิว หิวเหรอคะ ไหนลองพูดใหม่สิคะหิวอยากให้แม่ช่วยยังไงคะหนูหิวน้ำอยากกินน้ำคุณแม่อาจจะช่วยแก้ให้เขาเลยก็ได้หนูหิวน้ำค่ะอยากให้แม่ช่วยไปหยิบน้ำให้ค่ะหรือว่าคุณแม่อาจจะถามเขาต่อก็ได้หลักการก็คือไม่ให้การบอกของเขาว่าเป็นการสั่งหรือว่าเป็นการพูดแบบสั้นๆห้วนๆไปเอาอันนู้นมาให้หน่อยแล้วเราทำให้ไปเอาอันนั้นมาให้หน่อยแล้วเราทำให้หรือว่าพูดแบบแค่สั้นๆแล้วเราทำให้นะคะเพราะลูกอาจจะติดนิสัยสั่งหรือติดนิสัยพูดห้วนๆแบบนั้นไปใช้กับคนอื่นๆได้ค่ะสิ่งนี้นะคะไม่ใช่แค่การสอนมารยาทนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นการสอนให้ลูกรู้จักขอความช่วยเหลือได้อย่างชัดเจนและก็น่าฟังค่ะอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะแต่ว่าเป็นการเตรียมลูกให้เข้าสู่สังคมภายนอกได้อย่างดีเลยค่ะ